จริงมันเป็นการตกลงร่วมกันไหม ไม่ใช่ คือแพทย์อะไม่ได้อยากไปต่อ ทำไมเราต้องฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ เพียงแค่ว่า มันจะดูดีหรือเปล่า
อืม
พอแบบอยู่โสดๆก็อ่ะพออยู่ใกล้ๆใครหรืออะไรเงี้ยก็คงแบบจับคู่หรือบางคนเขาแบบเห็นอยู่ด้วยกันแล้วเขาอินเขาฟินอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันมานานมากอะไรเงี้ยแล้วเผอิญไปเจอกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอ๊ยผู้กองหาแฟนให้หน่อยจะคาดหวังอะไรกับแม่แบบนี้ให้นี่ก็เต็มที่มากๆแล้วถ้าโรงเรียนมองว่าต้องซ้ำชั้นก็ซ้ำชั้นค่ะไม่ได้ move on ไปไหนเลยค่ะแค่ไม่คบกับใครเลยแล้วก็ไม่คบกับเขาด้วย
อืม ล่าสุด มีคนเห็นว่าเขาไปเอ่อกินข้าวกับหญิงอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยพี่แพทอยากพูดถึงพูดถึงยังไงบ้างไหม
ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว ดีแล้วค่ะดีแล้วเราอะจบกันในครั้งเนี้ยมันเกิดจากว่าที่แพทอะมองว่าเออไม่ได้อยากจะพัฒนาไปไปไกลกว่านี้แล้วเราก็อยากอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าเขาอยากพัฒนาสมมติว่าเราไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเราก็เราก็เบรกความสัมพันธ์ไว้เราไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้คุยกับคนอื่นแล้วก็ต่างคนต่างไม่ได้มีใครผิดหรือทำอะไรที่มันไม่ไม่ได้มีอะไรอะไรเลยแค่เราหยุดหยุดเฉยๆอะค่ะในเมื่อเรามองแล้วเราเราเรารู้สึกว่าเราอยากหยุดเราก็แค่หยุดเพราะฉะนั้นแพทย์ถึงความรักมันมีหลายรูปแบบมันไม่จำเป็นว่าเวลาคนเราเลิกกันเราต้องหาเหตุผลว่ามันต้องมีคนอื่นแน่ๆจะต้องมีมือที่สามจะต้องมีปัญหาหรืออะไรบางทีมันก็แพทย์ก็ไม่อยากจะใช้คำนี้นะแต่แพทย์คิดว่ามันไม่ได้ไปในทางเดียวกันเราก็แค่หยุดไว้ก่อน
อืม อืม
แค่นั้นเองอะมัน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 เกิดขึ้นได้อะค่ะมันเป็นการตกลงร่วมกันไหมไม่ใช่คือแพทย์ไม่ได้อยากไปต่อ
ค่ะ อืม
แล้วเขาจะไปต่อกับใครในเมื่อคนที่เขาอยากไปต่อเขาไม่ได้อยากไปอะเขาอยากหยุดมันก็เลยต้องหยุดมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบตอนแรกตอนแรกๆก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยคือแพทก็ไม่เคยเข้าใจเหมือนกันว่าคนเราจะเลิกกันหรือหยุดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรก็คิดอยู่แค่เนี้ยว่ามีคนอื่นหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยคงมีเหตุผลแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่คนเราจะมีเหตุผลอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามหรือปัญหาอื่นๆแต่ว่าเรามองเขาแล้วเขาเขาเขาควรจะควรจะเป็นเพื่อนเราต่อไปอ่ะแต่ไม่ได้เป็นแบบอื่นจบดีหรือไม่ดีแพทย์มองว่ามันแล้วแต่คนแต่แพทย์ก็ไม่ได้คนเรามีสิทธิ์
อืม อืม อืม
ที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำอ่ะ
อืม
ทำไมเราต้องฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเพียงแค่ว่าเออมันจะดูดีหรือเปล่าเราจะดูแย่หรือเปล่าเราจะแล้วเรามีความสุขหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำ
อืม อืม เข้ามาตลอด
โสดค่ะโสดโสดอยู่โสดลูกหนึ่งค่ะ
อืม
คือณตอนนี้ไม่มีนะที่จะมีแซวกันก็มีแค่คุณปออรรณพแต่นั้นก็เป็นแซวกันเฉยๆค่ะ
อืม
คือในอนาคตแพทก็ตอบไม่ได้ แต่แต่ด้วยด้วยความที่เนื่องจากว่าเราอ่ะไม่เคยทำงานด้วยกัน พอเราทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วคนที่เขาเห็นเขาก็แบบเฮ้ยเคมีได้นะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ปอเขารักเด็กอะค่ะ แล้วเขาก็ชอบเล่นกับเลสแล้วเขาก็ซื้อของมาฝากเลสตลอดอะไรเงี้ย ทุกคนก็เหมือนแบบ
อืมอืม
ปอ น่ารักนะเธออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็แบบเป็นแซวเป็นแบบ คุยกันไหมเธอลองคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ เราพูดเลยว่าเราโสดลูกหนึ่งแต่เราไม่ได้ปิดตัวเอง มันก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปก็เหมือนคนโสดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอแบบอยู่โสดๆก็อ่ะพออยู่ใกล้ๆใครหรืออะไรเงี้ยก็คง แบบจับคู่หรือบางคนเขาแบบเห็นอยู่ด้วยกันแล้วเขาอินเขาฟินอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาให้รู้สึกว่าเออเคมีเขาเข้ากันอะไรเงี้ย แล้วปอเองก็เป็นผู้ชายที่น่ารักมาก ไม่ไม่แปลกใจที่แบบหลายๆคนจะแบบชอบเขา
อืม อืม
คือผู้กองไอซ์อ่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่โอ้โห
อืม
สิบ ตั้งแต่เข้าวงการดีกว่าค่ะ เราเป็นเพื่อนกันมานานมากอะไรเงี้ยแล้วเผอิญไปเจอกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบว่าโอ๊ยผู้กองหาแฟนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผู้กองบอกว่าได้ได้ได้เดี๋ยวหาให้
มีติดสินบนอะไรกันไหมคะให้หาให้
ไม่คือจริงๆเขารู้ว่าเราแซวถึงเวลามีจริงๆอ่ะแพทก็คิดว่ามันก็คง เดี๋ยวมันก็คงเจออ่ะคือแพทก็ไม่ได้ปิดตัวเองนะแต่แพทว่าการที่ใครที่จะเข้ามาในชีวิตแพทอะแพทว่าเขาคงกรองด้วยตัวของด้วยตัวของเราเองของเขาเองหมายความว่า เราไม่ได้โสดปกติเนอะเราโสด plus one อ่ะคือโสดลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคง เขาคงคงก็คิดเยอะในระดับหนึ่งแล้วอ่ะกว่าจะเข้ามาจีบเราอะไรเงี้ยต่อให้ความรักครั้งก่อนของแพทมันมันไม่ได้แบบประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลัวกับมันในครั้งนั้นเนี่ยมันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องอยู่คนเดียวมันเป็นเหตุจำเป็นก็ก็อยู่แค่นั้นเองแล้วในวันข้างหน้าถ้าเกิดเราได้เจอคนดีๆอีกสักคนหนึ่งคนที่เข้าใจเรารักเราและลูกเราแพทก็ยินดีให้เขาเข้ามาในชีวิตณตอนนี้โรงเรียนอื่นเปิดแล้วแต่โรงเรียนเลสบอกว่าให้เปิดอีกทีคือมกราแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนออนไลน์ค่ะกังวลค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้ล่าสุดก็คุณครูแจ้งมาว่าเลสอาจจะต้องเรียนซ้ำชั้น
โรงเรียน อืม
อนุบาลสอง เค ทู
อืม
เนื่องจากว่าเราไม่เคยเอาลูกเข้าโรงเรียนเข้าออนไลน์เลยแล้วก็
แม่ใช่ไหม
เลสไม่มีพัฒนาการเลย
แม่ใช่ไหม
ทางด้านการเรียน
อืม ม
ก็เลยคุณครูเลยแจ้งมาว่าอาจจะต้องเรียนซ้ำชั้น เราทำงานน่ะ แล้วแพทอยู่กับลูก สอง คน แล้วแพทมีเลขาคนหนึ่ง แพทไม่ได้มี Nanny แพทไม่ได้
อืม
เอ็กซ์ตร้า อื่น ๆ เลย ไม่ได้จ้าง Nanny ที่จะมานั่งประกบ แล้วการเรียนออนไลน์ลูกเรียนคนเดียวไม่ได้ แม่ก็ไม่มีเวลา เลขาแพทก็ไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นจะคาดหวังอะไรกับแม่แบบนี้ ให้นี่ก็เต็มที่มาก ๆ แล้ว ถ้าโรงเรียนมองว่าต้องซ้ำชั้นก็ซ้ำชั้นค่ะ ไอเดียเดียวเลยคือ ไอ้โรงเรียนต้องเปิดเท่านั้น แพทไม่รู้ว่าแพทเป็นคนเดียวหรือเปล่า
อืม
หรือคนอื่นเป็นไหม แต่แพทไม่มีเวลา แพทตื่นเช้าทุกวัน
อืม
แพทมีงานที่แพทต้องทำทุกวัน แพทไม่ได้มี
อืม
Nanny แพทจ้าง จ้าง จะจ้าง Nanny เพื่อ เมื่อ เพื่อมาจะเลี้ยงลูก สอนลูก แล้วเราจะส่งลูกเรียน แล้วจ่ายค่าเทอมเป็นแสนทำไม ถ้าแพทต้องจ่าย
อืม
เอ็กซ์ตร้า ทุกอย่าง
อืม
เข้าใจใช่เปล่าคะ ซึ่งทางโรงเรียนเขาก็พยายามช่วย เขาพยายามแบบหาเวลาให้เราแบบ one by one ไหม คุณครูจะโทรมาเป็นพิเศษ เป็น Zoom แบบเวลาที่คุณแม่ว่างอะไรใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ งานเราอะ บางทีเราแบบไม่ได้ อย่างเช่น เรานัดครูรายการเลิกเลต ให้แพททำยังไงอะ เราก็ต้อง LINE ไปบอกว่า
อืม
โอเค เราไม่สะดวกเรียน แบบถัดไปอีกแล้ว
อืม
แล้วช่วงเช้าที่เขาเรียนกันน่ะ ถ้าโรงเรียนเปิดเราไปส่งลูก เราทำงานอย่างสบายใจ ตอนบ่ายเราไปรับ แต่พออยู่ในออนไลน์ เราดูพาลูกไปทำงานกับเรา เพราะที่บ้านไม่มีคนอยู่ เสร็จ
อืม
เราก็เปิดออนไลน์ให้ลูกเรียน ซึ่งลูกก็ไม่เรียนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมหรืออะไรที่ ท ที่ทำงานเรามันก็ไม่ได้สะดวกเรียนตลอด ถูกเปล่าคะ?